สวัสดีนะคะมื้อนี้ยินดีต้อนรับสู่เฮือนแม่เอม Family Channel จ้าพี่น้องจ้านะคะ กะมี พัสดุเนาะจ้ะเนาะมาส่งฮอดเฮือนฮอดซานเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ ไผน้อฝากมาให้เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่รักและคิดถึง แม่เอมกับเด็กๆนะคะที่บ้านแม่เอม Family Channel นะคะขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะที่รักและเอ็นดู บ้านแม่เอม Family นะคะ ส่งความคิดฮอดคิดถึงมาให้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ อันนี้ก็เป็นพัสดุนะคะที่ส่งมาให้แม่เอมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรจ้าพี่น้องจ๋านะคะ ไปดูกันเลยจ้า
เฮาก็มาเปิดอยู่
หลังบ้านคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านะคะเฮาก็มาเปิดพัสดุ จาก FC ที่น่ารักของบ้านแม่เอ็ม Family Channel เด้อจ้ะ ลงมาเปิดอยู่หลังบ้านโคกหนองนา ทุ่งนาหลังบ้านของแม่เอ็มกับเด็กๆเนาะจ้ะที่ลงมาถ่ายคลิปบ่อยๆเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศก็ดีๆเนาะจ้ะเนาะ เวลาตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศ หลังบ้าน ก่อนจะเปิดคลิปกับพาชมบรรยากาศก่อนเนาะจ้ะเนาะชมบรรยากาศ ชื่นใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูบ้านแม่เอมนะคะ จ้ามาดูกันเลยจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจาก ใจเลยนะคะ มาชมกันพี่น้องจ้า ตื่นเต้นกันใหญ่เลยพี่น้อง
ไม่รู้ อ๋อนี่มันต้องเปิดข้างๆ
อะไรเนาะ ว้าว ขนมเต็มกล่องเลย ขนมเต็มกล่องเลยค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง นี่นะคะ ขนม บ้านรวยขนมจ้าพี่น้องจ๋า ว้าว น่าอร่อยมากเลยค่ะ กินหมด กินให้หมดเด้อ แกะกินเลยได้ไหม กินเลยได้นะคะ ลูกๆ เด็กๆบอกกินเลยได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ผู้ใจดีของบ้านแม่เอ็มนะคะ ที่ส่งความสุขมาให้แม่เอ็ม Family กับเด็กๆของแม่เอ็มนะคะ
ดูชิมก่อน ไม่เรียกเลย
ขอบคุณ ขอบคุณ ว้าว อุ๊ย น่าอร่อย น่าอร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ เนื้อแน่นมาก
นี่นะคะ ขนมจากบ้านรวยขนมจ้าพี่น้อง โอ้ น่ารัก ขอบคุณมากมายจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็เปิดตัวมากับขนมคองแคงนะคะ บ้านรวยขนม สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 0836765189 นะคะทุกคนรีบไปสั่งซื้อเลย ร้านนี้นะคะเขาให้ขนมเยอะมากๆด้วย แล้วก็ให้เนื้อแน่นมากด้วยเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศ แล้วก็จะมีรสหวานๆด้วยค่ะทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณขนมจากบ้านรวยขนมนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ 0836765189 นะคะทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะคะ